สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ วันนี้มาเจอกับสาวตอแหลไหมเนี่ยคิวบอคิววาบอแมนเดอจ้าช่องนี้เรางดดราม่านะคะด่ามาโยนหมาใส่นะคะหมาจากปากซ้อกุ้งป้าป้าพาไปเบิงยางล้อเหรียญอายาว่ายังกระเบ้าเพราะว่า
สวัสดีครับ ไปก่อนซั้น อุ๊ย ฝนตก
ฝนตก
ร่มเราอยู่ไส
ร่มอยู่หน้ารถ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปย่างตากฝนอยู่เนาะกับบ่เศร้า
วันนี้อยู่กับแบงค์ร้อยนะครับ ในช่องของซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะครับผม สิพาไปเบิ่ง อั่น เพิ่นเฮ็ดงานนะครับผม อันนี้เป็นทีม Prop นะครับ พ่อสวัสดีครับ อาบน้ำแล้วบ่พ่อ
ยัง มันไปทางไหนอยู่
หาหม้องอาบบ่ อันนี้ทีม Prop นะครับกำลังลงของ ฝนกับ ฝนก็กำลังผ่านนะครับผม กำลังแล่นผ่านเป็นปรอยๆนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ทีม Prop นะครับผม แล้วก็ ทีมเวทีเพิ่นก็กำลังเร่งนะครับผม ในการตั้งช่องแม่กุ้ง เอามาถ่ายให้แก
กิลีดกิลีด
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพาไปดู อ้าว เพิ่นลงแล้วแล้ว คุณศรีสวัสดีครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับผม ทีม อุ๊ย ทีมลง
ของพี่แบงค์อยู่ไหนนี่ที่จะดูแลเอง
<laughs> อันนี้คือทีมน้องๆที่ลงรังนะครับผม กับพี่แอดนะครับ พี่แอดนำทีมนะครับผม แล้วก็น้องต่อนะครับ พากันลงรังครับมื้อนี้ ฝนกำลังวิ่งผ่านไปนะครับผม อาจจะปลอดฝนนะครับ ตอนช่วงเล่นนะครับผม จั่งใดก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับผม ทีมทำงานนะครับผมกำลังขมักเขม้นในการทำงานนะครับ พี่มีน พอดีปักกันอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ
นี่ช่องผู้ใดเนาะ
นี่ไงชูใจ
อ๋อกุ้งลำเพลิน Official ช่องไก่เหรอ
ใช่ ไม่ ช่องแม่กุ้ง
กุ้งไหน
กุ้ง ซ้อกุ้งเรานี่แหม
เอ้าชอบกุ้งจีแล้วเป็นคนจีนจีก็เลยเออซื้อซอ
ถ้าบ่เอิ้นซ้อบ่หันเดะเพิ่นว่า
กระสร้างค่ะ แล้วไปเจอจริงเธอกินมาได้ใส่
<laughs> กินแล้วครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ได้หยังกินล่ะ กินหลายแท้
ใกล้เสื้อไปจะมาหมดก่อน
ไก่ซื้อไว้แต่มื้อเช้า
อันนี้เบาฟิล์ม
ซื้อไว้แล้วนอน
กำลังกิน อิหยังน่ะ
อันนี้ก็ไก่ค่ะ
ชุดใครพี่มิน
พระเอกค่ะพระเอกวัดศิวดล
สีงามเนาะ
สีดำทุ่งไปแล้วชุดหนึ่ง เหลือสีเขียวนี่ จะมาสีขาวก่อน
ไปอาบน้ำไหนมานี่ ชูใจ
อาบอยู่ปั๊มค่ะ อาบอยู่ปั๊มแฟนแนลสุดดัก
คนบ่หลายเออ คือกันพี่เขาว่าไปอาบมา
นักก็สามละ
ครับผม
นักกูลังไง
น้องกินข้าวอยู่นะครับ
คุณจงเมื่อไหร่มาคุณจงอยู่ภาคหนึ่งหรอขามไปเอาไปไว้ภาคหนึ่งมาเอาเหรียญยวน
ย่างก่อน
อันนั้นจะว่าเป็นปูน
น้องแอด อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับผม การเฮ็ดงานนะครับผมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ของพี่กุ้ง อะไรนะ เอามาสิเดี๋ยวถ่ายให้ ครับพาไปเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับผม ขอเอา เอาช่องแม่กุ้งมาถ่ายให้ครับเป็นทรงว่างๆครับมื้อนี้มาฮอดไวนะครับผมแล้วก็ไปอาบน้ำไวนะครับก็เลย ขอเอาช่องแม่กุ้งมาถ่ายคลิปบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานนะครับผมให้เบิ่งนะครับผมตอนนี้แม่กุ้งก็กำลังทำงานอยู่เหมือนกันนะครับผมเพิ่นก็ เฮ็ดอั่น กางเต็นท์ให้ศิลปินนำนะครับผม อันนี้จะเป็นใต้เวทีนะครับแบงค์ร้อยจะอยู่แบงค์ร้อยจะอยู่ตรงนี้ นับมาหนึ่งสอง เก้านาทีใช่ไหม แบงค์ร้อยจะอยู่นับนับมาจากฝั่งนี้นะครับผมหนึ่งสองสามแบงค์ร้อยอยู่ล็อกที่สามนะครับผมผู้ใดอยากมาหาแบงค์ร้อยมาได้นะครับผมแต่ว่าก็สิอั่งแหน่นะครับผมข้างในเพราะว่าคนมันหลายแรงอีหลีครับผม สิอั่นสิกางเต็นท์ก็เต็นท์ศิลปินก็หลายอีกครับผมยังบ่มีโอกาสได้ได้ได้กางเต็นท์เป็นหลักเป็นแหล่งนำเพิ่นดอกครับผม แต่ก็อยู่ตรงนี้กับพี่ๆเขานะครับผมก็อยู่ได้นะครับผม ผู้ใดอยากมาหาอยากมาให้กำลังใจมาแม่นบ่น้อ สี่ สี่หรือสามประมาณนี้แหละครับผมข้างแม่โดมนะครับผมผู้ใดอยากผู้ใดอยากมาหาแบงค์ร้อยอยากมาให้กำลังใจนะครับผมมาได้นะครับผมเข้ามาเล่นมาเว้านำมา ถ่ายรูปได้นะครับผม ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆงานฝนผ่านไปแล้วเด้อพี่น้องมา มาเบิ่งกันได้นะครับผมแลงนี้ ฝนผ่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับพี่จอน จอนยกลังแล้วนะครับ พี่จอนกินยาหรือยัง ครับ ตอนนี้ก็ อั่นเพิ่นก็พากันทยอย ขนของมาไว้ล็อกไผล็อกมันนะครับผมแล้วก็ทยอยพากันไปอาบน้ำนะครับผมจะได้จะได้บ่แย่งกันนะครับ อันนี้ครูเอนะครับผม
จะได้เซาเป็นหรือสิเป็นเรื้อรัง
ตาบวมไม่หายนะครับผม อัน ขี้ไงขี้หยังเข้าตานะครับผม
แม่ไก่
ไก่มานี่หน่อยแม่ไก่
แม่ไก่
น็อตมา เบน พี่เบนมานี่หน่อยเร็ว
ฝากมาให้กำลังใจด้วยนะครับผม คืนนี้นะครับทำการแสดงที่ อ่า กบินทร์บุรีนะครับผม บ้านโคกนะครับผม อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม จั่งใดก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับผม มาชมมาดูนะครับผม นี่แม่มาแล้ว แม่สวัสดีครับ ครับๆอ้าว
ไปชิดนู่นไปชิดลังแดงชิดลังแดง
เมื่อย
เบิดแรงแล้วเอื้อยข้อย
เมื่อย ไข่ไอ
<laughs>
มันไม่ได้มือน้ำไข่มันมือน้ำไอ
<chuckles>
มันไอ
ไอบาดใดก็แสบคอวาบ ๆ เนาะ
เมนมันจะหายแล้วเมื่อวานก็ นำสโมกนำฝนไปอีก
ติ น้องชายหล้า นี่ ๆ เข้าทางนี้ เข้าทางนี้ก็ได้
ไม่ทราบว่าปิด
เพิ่นยกเต็นท์อยู่นี่ อันนี้ทีมลงขนกระบะนะครับผม กำลังจัดเตรียมเต็นท์นะครับ เพราะว่า อ่า สภาพแวดล้อมมันก็บ่คงที่นะครับพี่น้อง ลางเทื่อคิดอยากมาก็มาจั่งซี้แหมครับผม ฝน เทิงฝนเทิงลมจั่งซี้แหมครับผม ก็ต้องป้องกันไว้นะครับผม กางเต็นท์ไว้นะครับ กางผ้ายาง ผ้าใบนะครับผม ในการกันฝนไว้นะครับผม กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม เผื่อฝนมาทีเดียวปุ๊บ มันเอาหยังบ่ทันจั่งซี้นะครับผม ก็ยังมีเต็นท์มีอะไรนะครับให้หลบฝนได้นะครับผม แล้วก็ทีมลงเพิ่นก็อีกสักพักหนึ่ง เพิ่นเตรียมสถานที่ลงแล้วเพิ่นก็จะมาลงนะครับผม ครับ ก็จะคุมงานนะครับผม ด้วยครูเอนะครับผม คุมงานไปเรื่อย ๆ นะครับ นี่นะครับ เก็บอย่างดีนะครับผม ของที่นี่ อันไหนชำรุดก็ฟ้าวซ่อมฟ้าวหยังกันอยู่นะครับผม เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็สิพาเบิ่งส่ำนี้นะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับผม เพื่อจะได้แจ้ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับข่าวสารต่างๆนานานะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ